สวัสดีท่านผู้ชมครับมาทำการบ้านหุ้นประจำวันที่ 20 มิถุนายน 2567 กันนะครับ วันนี้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยลบไป 5 จุด ดัชนีเซ็ตปิดอยู่ที่ 1,298 จุดครับ ภาพรวมตลาดวันนี้นะครับมูลค่าการซื้อขายรวมประมาณ 37,000 กว่าล้านครับก็หายไปเยอะนะจากเมื่อวานเนี่ยวอลลุ่มเมื่อวานเยอะผิดปกติไปนิดนึงวันนี้กลับมาน้อยตามปกติอีกแล้วนะครับโดยระหว่างวันเนี่ยก็อยู่ในโซนแดงเกือบตลอดทั้งวันเลยด้วยซ้ำในวันนี้แล้วก็ รายกลุ่มนักลงทุนเนี่ยต่างชาติเนี่ยคงขายอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าจะให้ผมสังเกต น่าจะ20วันกว่าๆติดต่อกันแล้วนะตามที่ผมเห็นเนี่ยผมทำการบ้านทุกวันเนี่ยผมยังไม่เห็นต่างชาติมันจะซื้อสักวันเลยในช่วงหลังนี้นะครับแล้วก็นักลงทุนสถาบันเนี่ยมีขายบ้างซื้อบ้างแล้วแต่วันนะวันนี้ก็ซื้อช่วยไปสุทธิ430ล้านครับ แล้วก็บัญชีหลักทรัพย์วันนี้ซื้อไป141ล้านต่างชาติขายไปเกือบ 2,000 ล้านครับวันนี้นักลงทุนในประเทศซื้อไปประมาณ 1,300 ล้านครับ มาดูเซ็ตครับเซ็ตก็ยังคงมีแนวรับอยู่ที่ 1,280 จุดนะครับโดยประมาณเลขกลมๆตรงนี้แล้วก็อีกหนึ่งแนวในกรณีที่ลงไปลึกหน่อยก็อยู่ที่ 1,250 จุดโดยตอนนี้ยังคงใช้แนวรับที่ 1,280 จุดเป็นแนวรับ สำคัญในจังหวะ รอบนี้นะครับในช่วงนี้นะครับในการเป็นแนวรับซึ่งเมื่อวันที่ 19 ที่ผ่านมาก็ลงไปเกือบแตะเส้นแนวรับแล้วก็ดีดกลับขึ้นมาวันนี้อาการทรงเดิมเกิดขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่ายังขาดแรงหนุนแรงหนุนมีเมื่อวานวันเดียวเองครับในช่วง ท้ายตลาดหรือประมาณ1ชั่วโมงสุดท้ายของวันที่แล้วเนี่ยเมื่อวานเนี่ยครับขึ้นมาวันนี้ไม่มีอีกแล้วหายไปแล้วครับอาการเดิมทรงเดิมเลยเพราะฉะนั้นเซ็ตยังคงต้องเหนื่อยกันต่อไปนะครับมาดูหุ้นที่สแกนได้ในวันนี้นะครับ ก็ อาจจะมีบางตัวนะครับต้องระวังบางตัวก็ ดูดีนะครับเรามาดูกันว่ามีตัวไหนมาฝากกันบ้าง ไปที่ตัวแรกครับเดลต้านะครับที่ทำตัวเป็นพระเอกเมื่อวานวันนี้ดูแดงๆแต่ก็ไม่ได้เสียหายนะครับแดงนิดเดียวครับแถมมีแรงหนุนซื้อนิดหน่อยด้วยในช่วงท้ายนะครับหนุนขึ้นมาทำให้ มีไส้แดง สีแดงไส้ยาวๆข้างล่างยังคิดว่าไปต่อได้อยู่โดย ตัวเดลต้าเนี่ยมีแนวต้านอยู่ที่ 95.75 แล้วก็ตัวเดลต้าเนี่ยไม่ควรจะหลุดราคา 81.50 บาทซึ่งเป็นเส้น EMA 200 วันนะครับในเมื่อวานนี้ขึ้นมาได้อย่างสวยงามวันนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับก็ดูกันต่อไปสำหรับตัวเดลต้านะก็คือมองว่าน่าจะไปต่อได้นะครับมาดูตัวถัดไปครับ WHA ตัว WHA วันนี้ให้ระวังไว้เลยนะครับระวังบริเวณ แนวรับนะครับตรงเส้น EMA 200 วันตรงนี้คือ4บาท96สตางค์ไม่ควรจะหลุดนะครับถ้าหลุดนะ ก็จะลงมาที่สวิงโลตรงบริเวณก่อนที่เขาจะขึ้นไปในรอบล่าสุดก็คือ4บาท64เลยแต่ก็แท่งนี้ดูไว้ใจไม่ได้ยังไงไม่รู้ครับสำหรับตัว WHA นะครับเพราะฉะนั้น หลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงไปก่อนในช่วงนี้ครับ เพราะว่าเราไม่ได้มั่นใจแนวรับ4บาท96ว่าจะรับอยู่นะครับเพราะวันนี้วอลลุ่มออกมา ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวแต่เป็นสูงแบบลบๆหน่อยนะครับสำหรับตัว WHA ส่วนแนวต้าน WHA เนี่ยผมให้ไว้ที่ swing high ล่าสุดคือ5บาท45ตังค์ครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งแนวซึ่งไกลพอสมควรก็อยู่ที่5บาท65ตัวนี้ผมมองลงนะสำหรับตัว WHA มาดูตัวถัดไปครับ TOP ตัว TOP ยังติดแนวต้านผมว่าหลีกเลี่ยงไปก่อนดีกว่านะครับไม่ได้แย่นะวันนี้ออกเขียวๆนิดๆด้วยนะครับดูแท่งเทียนแต่ แนวต้านหดเหลือเกินตรงบริเวณ EMA 200 วันครับเส้นนี้เลยครับ ทะลุไปยืนไม่ได้ทะลุไปได้นิดนึงแล้วก็ยืนไม่ได้ครับรู้สึกว่าแนวต้านจะอยู่ที่52บาท75สตางค์นะครับ ส่วนฐานของรอบนี้สวิงโลก็มาจากราคา49บาท50นะครับถ้าย่อลงมาจะย่อมาแถว49บาท50เพราะฉะนั้นตรงนี้อย่าพึ่งดีกว่าเพราะว่าเรามองว่าการที่จะทะลุไปได้นี่ใช้กำลังภายในเยอะพอสมควรนะทะลุไปได้เงี้ยค่อยตามนะ แต่กลัวมันจะย่อลงมาอย่างนี้มากกว่าสำหรับตัว TOP เฝ้าไปก่อนดีกว่านะครับแนวต้านโหดนะโหดพอสมควรเลยมาดูตัวถัดไปครับ สวัสดิ์ หุ้นก็ใดก็ตามที่รูปทรงแบบนี้นะครับหลีกเลี่ยงไว้ก่อนดีก็ดีเลยนะครับผมว่าอันตรายอยู่นะตัวสวัสดิ์ครับหลังจากที่หลุดราคา35บาท น่าจะลงมาถึงบริเวณสวิงโลเดิมคือ33บาท นะครับตัวนี้ใจเย็นก่อนเลยทรงแบบนี้แดงแดงแดงเลี่ยแดงลาดอย่างนี้นะครับก็ อย่าเพิ่งมายุ่งดีกว่า อาจจะมีแดงต่อได้อีกนะสำหรับตัวสวัสดิ์นะครับ33บาทเป็นแนวรับที่เราเล็งไว้นะครับแม้ว่าตัวนี้ RSI จะ oversold แต่ RSI oversold เนี่ยก็บ่งบอกว่าตลาดถูกควบคุมโดยฝ่ายขายอยู่นะครับก็ฝ่ายขายได้เป็นคนคุมตลาดแล้วก็เราเฝ้าไว้ถ้าแรงขายหมดเมื่อไหร่เราค่อยเจอจุดกลับตัวซึ่งเราเล็งไว้ประมาณ33นะครับสำหรับตัวสวัสดิ์ ตัวถัดไปครับ AWC ครับ ดูดีนะผมว่าดูดีใช้ได้เลยแต่ก็ไม่ได้สุดครับดูดีไม่สุด ถ้าให้คะแนนก็คือให้สัก6เต็ม10นะครับถ้า จะมีอีกสักแท่งหนึ่งก็จะเป็น70 77เต็ม10อะไรเงี้ยถ้ามีแท่งหนึ่งได้อย่างเงี้ยนะครับยืนแค่คู่เนี่ยจะสวย7เต็ม10เลยถ้ามีอีกสักแท่งหนึ่งจะเป็นเกือบ100เลยแต่ตอนนี้ให้เปอร์เซ็นต์การกลับตัวไว้ประมาณ 60% ครับ โดย จะต้องไม่หลุดบริเวณราคา 3.36 บาทบริเวณนี้นะครับซึ่งใช้เป็นแนวรับล่าสุดไปเลยถ้าหลุด 3.36 บาท ไม่ต้องไม่มีหุ้นแล้วนะแต่ถ้าใครอยากจะเสี่ยงรับบริเวณ 3.50 บาทกว่าๆหรือ 3.60 บาทนะครับอีกแท่งถัดไปถ้าเขียวนะครับ คุณจะต้องมีจุด stop loss ในใจก็คือ 3.36 ถ้าหลุดไม่ได้เลยสำหรับตัว NWC นะก็ผมว่าน่ารักน่าลุ้นนะแต่ควรจะต้องมีทางหนีทีไล่นะครับอย่าถือเพลินอย่าอะไรสำหรับตัว NWC วันนี้แท่งนี้ดูดีเลยทีเดียวนะครับไปเป็นอีกตัวหนึ่งที่ออกมาเป็นเชิงบวกนะครับนี้ก็จดไว้สำหรับตัวนี้ในวันนี้ครับ มาดูตัวถัดไปครับอมตะ อมตะหลุดลงมาก็ความแย่ของหุ้นก็พอๆกับสวัสด์เลยดูทรงนะครับหลุดลงมาแบบนี้หาแนวรับถัดไปให้เลยนะครับอยู่ที่สวิงโลคือ 20.75 ครับ นะครับลงแน่นอนตรงนี้ผมมองว่าลงต่อด้วยนะครับสำหรับตัวอมตะอย่าเพิ่งไปรับเลยครับ21กว่าๆเนี่ย แล้วก็ 20.75 จะรับไหวหรือไม่ ก็ ค่อนข้างมองว่า เสียมองขออภัย 20.70 นะก็มองว่ารับได้ยากพอสมควรนะผมว่าไหลต่อสำหรับตัว A อมตะตัวนี้ครับอย่าไปยุ่งดีกว่านะครับมุมมองคล้ายๆตัวสวัสด์เหมือนกันกราฟนะครับ ตัวถัดไปครับ อิชิ ก็ผมให้เป็นหุ้นที่กราฟสวยในช่วงนี้น่าจะสวยที่สุดเท่าที่เคยหาได้ในช่วงนี้นะสัปดาห์เนี่ย คือขึ้นดีมา 3-4 วันวันนี้อาจจะแท่งอาจจะเล็กนิดนึงแต่ว่าการกลับตัวของเขาผมมองว่าสมบูรณ์แล้ว นะครับถือว่าเป็น buy signal หนึ่งแล้วก็ตัวนี้จับรอบไม่ยากนะจะสังเกตว่าการจับรอบของเขาเนี่ยนะครับเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยนะครับจับไม่ยากตัวนี้เป็นรอบขึ้นอยู่โดย คิดว่าขึ้นไปได้ไม่เกินราคา 18.6 ถึงไม่ถึงไม่รู้แต่มองว่าขึ้นนะบางทีอาจจะ ใกล้เคียงหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าผิดแผนจริงๆหลุด 15.9 ต้องโดดทิ้งนะผมใช้สวิงโลล่าสุดดีกว่านะใช้จุดนี้นะ ต้องโดดออกครับแต่ส่วนตัวมองว่า indicator นะครับ buy signal ในเกิดละในเส้น EMA 5 วันกับ 10 วันส่วน RSI ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับอยู่ในโซนปกติที่ เทรดได้นะครับรูปทรงของกราฟมันก็จะคล้ายๆในช่วงตรงบริเวณที่เขาขึ้นในรอบก่อนครับช่วง golden cross เนี่ยอยู่ในต้นทางเพราะฉะนั้น upside ยังมีอยู่ อิชิตันก็ ถือว่าเป็นหุ้นที่ฟอร์มดีและติดการบ้านของเรามาหลายวันติดต่อแล้วนะครับ 2-3 วันแล้วสำหรับตัวอิชิตันตรงนี้นะครับ ไปต่อได้ แต่อาจจะไม่ได้เขียวทุกแท่งหรอกนะวันนี้เป็นเผอิญเขียวทุกแท่งตรงนี้ในเฉยๆแต่ว่าหลังจากนี้อาจจะแดงบ้างอะไรบ้างแต่ถ้าอยู่ในแนวนี้ไม่เป็นไรนะครับ ตัวถัดไปครับ PSL PSL กราฟก็ดูดีนะ ก็ กราฟก็ให้เปอร์เซ็นต์ความสวยเท่าตัวอิชิตันเลยด้วยซ้ำนะครับ ส่วนแนวต้านของตัว PSL เนี่ย 11.2 ไปต่อได้ครับสัญญาณ buy signal ก็ดูสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็เหลือแค่ว่า ให้เวลาการรันของเขาไปนะครับก็ค่อยๆรันไปทีละแท่งละแท่งอาจจะไม่ได้เขียวทุกแท่งหรอกนะครับ แท่งเล็กบ้างสั้นบ้างเหมือนรอบก่อนเนี่ยนะแท่งสั้นบ้างแดงบ้างอะไรบ้างแต่ก็แปลงเขาได้นะครับเหมือนกันนี่ก็ ควรจะต้องทำใจไว้ว่ามันไม่ได้เขียวทุกแท่งนะครับแต่แดงอย่างไรอย่าตกใจถ้าแดงเยอะแดงยาวตกใจได้แต่ถ้าแดงสั้นแดงนิดแดงหน่อย ย่ำราคาหน่อยแล้วหน่อยอย่าเพิ่งไปตกใจสำหรับตัว PSL ครับลองดูครับแต่ถ้าหลุดบริเวณ 9.15 ต้องยอมเลยนะครับแสดงว่าไม่ประสบความสำเร็จในการรันนะครับหลุด 9.15 นะ แต่ถ้าไม่หลุดก็ไปได้เรื่อยๆครับนะถือเรื่อยๆมาดูตัวถัดไปนะครับหมดแล้วยังเนี่ยหมดแล้วเอาเท่านี้ก่อนเพราะว่าหายากจริงในวันนี้นะครับซึ่งหุ้นบางตัวมันก็ไม่ได้เหมาะกับการเป็นกรณีศึกษานะครับอย่างเช่นหุ้นติดฟอร์อะไรทั้งหลายนะครับหลายตัวนะแล้วก็ มันเป็นหุ้นที่หลีกเลี่ยงเฉยๆนี่แหละก็คือไม่ต้องไปดูอะไรมันมากนะครับก็ เอาเฉพาะตัวที่พอที่เป็นกรณีศึกษาเพื่อที่จะนำไปต่อยอดหรือว่ามันคล้ายกับตัวอื่นที่ท่านถืออยู่ก็ลองเอาไอเดียไปเนี่ยไปแชร์ดูได้นะครับหรือเอาไปหาข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมที่ในปัจจัยที่เรายังไม่ได้กล่าวถึงจะทำให้ ท่านนะครับ มีความเสี่ยงที่ลดลงเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างนะครับก็มีผลต่อการตัดสินใจนะครับโดยที่เรายังไม่ได้ไปดูตรงนั้น ก็ฝากไว้เท่านี้สุดท้ายก็ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วก็กดติดตามช่องของเรา แล้วก็เราฝาก EP สำคัญไว้2 EP อย่าลืม แวะเวียนเข้าไปดูนะครับ EP 893 และ 914 ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านแล้วพบกันใหม่ครับ